ฉันไม่มีทั้งครอบครัวและภูมิหลัง ทำธุระในหลวงต้องระวัง ไม่อย่างนั้นฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงไม่มีหัว กุ้ง ทำไมคุณไม่สวมชุดเกราะล่ะ เกราะเกราะอะไร ฉันไม่มี เออศักดิ์สิทธิ์ฉันลืมต่อสังนี้ คุณไม่ได้อยู่ในกองทัพ หลังจากปีฉันจะขอให้ชายชราแนะนำให้คุณเข้าร่วมกองทัพ พี่น้องของเราอยู่ด้วยกันอีกครั้ง คอยว่ากันทีหลัง เอาตาออกเดี๋ยวนี้ ฉันสัญญากับลูกคนที่สองของลี โชคดีที่กองทหารนับหมื่นเหล่านี้ไม่ได้ทำสงคราม ถ้าเป็นสงครามจริงๆ ฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าขาของฉันจะนุ่ม หนังสือบอกว่าท่ามกลางกองทัพ ชนะจะหัวเหมือนหาของในกระเป๋า นั่นคือวีรบุรุษผู้โดดเดี่ยวที่ครั้งหนึ่งในศตวรรษ ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นวัสดุชิ้นนั้นหรือเปล่า ในวังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีเงินแล้ว ขอเงินทุกที่ ค่าใช้จ่ายในวังนี้ลดลงครึ่งหนึ่ง ยังจับทองเห็นศอก ฉันจะหาวิธีเกี่ยวกับเงิน คุณไม่ต้องกังวลกับมัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสามารถทำอะไรได้บ้าง ภาษีทีละขั้นตอนจะไม่ถูกเครดิตจนกว่าจะถึงปี แล้วจะมีการไถพรวนในฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง ตัวเองยังไม่พอ วันแต่งงานของเจ้าชายกำลังจะมาถึง ไม่กี่วันก่อนมีคนจากกระทรวงพิธีกรรมมาถาม จะทำอย่างไรกับการแต่งงานของเจ้าชาย ทำหรือทำทุกอย่างให้เรียบง่าย ฉันไม่สามารถพูดได้ ลากได้อย่างเดียว รออีกนะคะ ใกล้จะรวยแล้ว ฝ่าบาทพร้อมพร้อมจะกราบไหว้ตระกูลขุนนางแล้วหรือ ก้มหัวให้พวกเขา เป็นไปได้อย่างไรที่โอไทยจะตัดพวกเขา ฉันจะไม่ก้มหัวให้พวกเขา ตั้งแต่ฉันขึ้นครองบัลลังก์ สารนี้กำลังจะกลายเป็นคำพูดของพวกเขา แล้วพระบาทสมเด็จพระ